กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้กะมาพ้อกับบ่าวโต้แชนแนลคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้กะมาเที่ยวสุยเด้อพี่น้อง กะมากับแม่น้องพาไซเนาะ แล้วกะพาไซ แล้วกะมากับสาวลาวสวรรค์เนาะ แล้วกะบ่าวลาวหั้นแหละพี่น้อง หลังจากที่เฮาไปหาเด็กน้อยฝรั่งอะเนาะ เด็กน้อยเผือกอะพี่น้อง แล้วเฮาก็เลยแวะมาหลิ้นอยู่สุยเลยเนาะมื้อนี้ เพราะว่าเป็นเวลาแบบมื้อนี้ว่างเนาะ ก็อาศัยแบบว่าไปเลาะเที่ยวแหละพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปชมบรรยากาศอยู่อันสุยเนาะมื้อนี้ ก็แลน้ำพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งกล้องหลังเนาะ เพราะว่ามันอาจสิเห็นชัดกว่าเนาะพี่น้อง ส่วนทางพุ้นเนาะพี่น้อง สิเป็นอันแพเนาะ แล้วก็มีเครื่องเสียงก็เปิดทางพุ้น แล้วก็สิมีคนละฝั่งเนาะ เฮาอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็อยู่นี่ถ้ามีฝนตกเนาะ น้ำก็สิไหลเนาะพี่น้อง น้ำก็สิล้นออกมาเป็นฝายน้ำล้นเนาะ เขาเอิ้นว่าสุยเด้ออยู่นี่เนาะพี่น้อง สำหรับสุยนี่กะบ่าวโต้กะเป็นมาครั้งที่ 2 เนาะ มาครั้งแรกนี่ตอนอายุ 8 ปีเนาะ ที่แล้ว ก็ผ่านไปประมาณ 10 กว่าปีเนาะ อันนี้ครั้งที่ 2 ที่บ่าวโต้ได้มาเนาะพี่น้อง กะบ่อนจอดรถเพิ่นกะเฮ็ดใหม่แล้วพี่น้อง กะสะดวกสบายมากขึ้นเนาะพี่น้อง บ่าวลาวกะอยู่ทางพุ้นเนาะ มื้อนี้บ่าวโต้กะสั่งอาหาร มีปิ้งปลา แล้วกะตำบักหุ่ง แล้วกะมีต้มหมากหอยปังเนาะพี่น้อง กะตอนนี้เฮาก็รอถ้าเนาะ เพิ่นมาเอามาส่งหั้นแหละ นี่ก็สิเป็นแพเนาะ ทางนี้สิบ่มีคน เขาสิเปิดกลางคืนเนาะ อยู่พี้ ทางพุ้นเปิดกลางเว็น มีโซนอาหารเนาะ บ่อนไว้รถจักรก็มี แล้วก็บ่อนไว้รถใหญ่เนาะ บ่อนจอดรถใหญ่หั้นแหละพี่น้อง ก็บ่ได้เสียเงินเนาะ จอดฟรีเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเขาสิเก็บหรือบ่เก็บเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังบ่เห็นคนมาเก็บเงิน อาจสิจอดฟรีหรือบ่ นี่ก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้อง ก็โอเค เดี๋ยวเฮาก็รอถ้าอันกับข้าวเนาะ อาหารที่เฮาสั่งไปก็มาเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ รสชาติเนาะ โอเค เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ได้มาส่งอันอาหารที่เฮาสั่งไปแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็จ่ายเงิน เพิ่นกำลังทอนอยู่
โดย
ขอบใจเด้อ
โดย นี่พี่น้องบ่าวลาว
สบายดีพี่น้อง
<laughs> ครับ
สบายดี
บ่าวลาวสวรรค์เนาะ
ไปเวียกมาพี่น้องเอ้ยแล้วก็พากันแวะมาลิ้นอยู่ในนี่เนาะ
แม่น
อ่ะนั่งดูกัน
บ่ได้มาแต่
มากินข้าวเนาะมื้อนี้
ดนเลยกับบ่าวโต
หอมกุ้มเนาะ
อืม
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
มาพี่น้องมาเด้อมากินข้าวเด้อ
ตำบักหุ่งเนาะเดี๋ยวมาชิมมันก่อน ข้าวกับกระติบน้อยแหละมื้อนี้
กระติบน้อยเนี่ยก็กินบ่ได้เบิดดอกนี่
แม่น
มามา
มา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 
คือสิมีแฮงแน่เลย
อืม
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้อง
ตอนอยู่ในรถนะครั้งแรกมาเด้อพี่น้องเด้อ
โอเค
แซ่บเนาะ
แค่มาตำบักหุ่ง
แซ่บเลย
จ้ะ
นี่แหละไปให้แม่กุ้งกินปลา
น้อง จ้ะ
กินปลาฉันฉลาดเล็กน้อย คนอยู่ในท้อง
สมปลายังได้เนาะ
ปลาตอง
ปะตอง
นี่อยากปลาอะไรเนี่ยคิดอยาก
ปะตอง
แซ่บเลยพี่น้อง
ปลานี่
ขาข้างพี่น้อง
ปลาบู
ต้มปลาตองแล้วก็ อันนี้จักปลาหยัง
ปลาน้ำ
บางอ่ะ
แล้วก็มีปลาบูหอยเนาะ แล้วก็มีน้ำจิ้มพร้อม อันนี้จะเป็นผัก
กินบ่เข้า
เขาแถมมาเนาะเนาะ
ไม่ก่อน หืม ที่ใครในคอก็มีนะตัวตะ ปลาบูน่ะเนี่ย
แม่น
ชื่นมันขาวหักนะ
แล้วแม่สิป้อนนะ ปะให้แล้ว
ปลาตองเลยพี่น้อง
เอาลูกอ่ะ
คือว่าอันคืออย่างไรบ่เคย
ลองเหรอ
แม่นบ่
เป็นอะไรปลาบู บ่เคยกินเถื่อ
นั่น
แซ่บเลย
แซ่บเลยปลาบุกให้เราแซ่บ มันนั่นนะโบราณกลางโบราณ
เนื้อลายเนาะ
เอาดิ นะ
ตำบักหุ่งแซ่บเลย
เอาบ่
ตำหุ่งไหม
ไปทำกับผู้ดู
สี่ห่อ10,000
บอนจอดรถ
ก็ใหญ่เติบเนาะ
ใหญ่กว่าแน่ ผมประโดม
จาก มาจากรถนู่น ตำหุ่งอาหารบ้านเฮาเนาะ
เออ มันคนละซีมือเนาะ
เงินจะไปได้ไหม
เปิดอีกแล้วเนี่ยเข้า
หนักบ่คักบ่ได้
ถ้าเขา
ว่าสาวสองคนอยู่ฮะ กินบ่เบิดหรอก
กินบัตถีได้นะ
กินได้เบิด บ่อาศัยเฮากินหลายอย่าง ถ้ากินกับข้าวมันก็คืออิ่มโพด
แม่น
ถ้าบ่เฮ็ดแบบเวลาจะปล่อยไปปล่อยน้ำเนาะ
มีเกิดบ่
เห็นบ่ได้ มันเป็นที่ระบายแหละ มัน
ถ้าจะ
จิ้มนะ เนาะ
สบายได้อีกภาษาอย่างก็เลี้ยงง่ายโยง บ่อนก็ง่าย
ยังไงเนาะ
ทั้งแต่บัดเงาะ
บึ้มบึ้มบึ้ม มองได้อันเจ๊เจ๊แห้งเขา
เออเห็นข่าวไปเลยเพิ่นอยากเห็นให้เพิ่นเจ็บ
เสือโหดได้เนี่ย แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บขนาดเลย
แซ่บอีหลี
มา
ตำบักหุ่งก็แซ่บ
มา
อืมหมา
แมว
แมวกับว่าหมาโอ้ย
กินข้าวข้างนอก
ปิ้งปลาก็แซ่บ
กินหมกปลาน้ำ
เอาลูกอ่ะ
ปลานี่แหละแซ่บ
เอาลูกอ่ะอย่าลิ้นมันนะอย่าลิ้นมันนะอ่ะ
มันบ่มีกากเนาะ
แมวก็มี
มีเบิด
มันก็มีอาหารมันก็มา
จะมาซีได้นี่ซีนี่
อืม
เพิ่นจะกินอาหาร
จิ้มหอยมากัน
ชิมลูกหอย
เดี๋ยวมาลองเบิ่ง มักหอยเนาะเนาะ
นี่แหละอันดับหนึ่ง
หอยปัง
ไปบ้างต้องกิน
หอยเนาะ
บ่ได้มาซุยบ่ได้กินหอยปังแม่นบ่ได้มาซุย
แม่น
กินออกจากหัวได้
เอาไปไว้ก็ได้
อืม
บ่ได้เอาทับ ลองมึงน้ำจิ้ม แซ่บอยู่
น่าเสียบอย
อืม
มันค่อยนำไป มันอยากเสือ
อันนี้อ่ะ เออกับปลาปลาแหละ
แซ่บเนาะปลา ปลา
อืม
ปลา
อย่าลูกอย่าลิ้นแมวได้
บ่เข้าแล้วก็มีขายกัน
มี
อันเนาะ ได้กินข้าว
เขาก็อิ่มแล้วพอแล้ว
แล้วนั่งนะ ท่านก็แฟนการอยากเบิ่งแมวค่ะ สมัครแมวเพิ่น ลูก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 แม่มากินข้าวเนี่ย เอาเด้อเออบ่เป็นหยังเฮ็ดเออ จ้า
โอเคเนาะพ่อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวโต้สิขอกินข้าวกินน้ำเนาะแล้วก็สิขอจบ คลิปเพียงเท่านี้เด้อไปเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง